ดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 117 แล้วสำหรับร้านนัทพระเครื่องนะคะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะคะ เพิ่มช่องทางติดต่อนัทหน่อยค่ะนี่ค่ะพี่ขาสแกน QR code นะคะพี่สแกน QR code ได้เลยชอบพระองค์ไหนทักมาสอบถามได้ เบอร์มือถือนั้นนะคะ 0626172609 เบอร์เดียวกับ ID Line ค่ะเพิ่มเป็น ID Line ก็เพิ่มเบอร์นี้นะคะหรือสแกนที่ QR code นะพี่จะเจอคำว่า 98 และนัทพระเครื่องใช่เลยนะคะพี่เพิ่มเพื่อนเข้าไปกดส่งสติกเกอร์มานะคะเผื่อพี่ชอบพระองค์ไหนนะจะได้รู้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะมาเริ่มที่พระองค์แรกกันก่อนเป็นพระปกจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะพระปกนะได้มาแบบนี้เลยออกเนื้อออกสำริดนะคะพี่พระพักตร์สวยงามจ้ะพี่พระพักตร์สวยงามมากนะจ๊ะพี่จ๋านี่อย่างนี้เลยใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะพี่เป็นดินไทยค่ะองค์นี้ได้มาใหม่นะคะพี่ขานี่ค่ะองค์นี้ได้มาใหม่นะจ้ะ จ้ะพี่ราคาพระปกนะคะพี่อยู่ที่ 1,800 ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 นะคะพี่ขนาดขององค์พระนะจ๊ะพี่เดี๋ยวนัดย่อลงมาก่อนเนาะ จะได้เห็นชัดเจนถึงขนาดขององค์พระขนาดขององค์พระนะคะพี่อยู่ที่นี่จ้า5นิ้วโดยประมาณนะคะพี่5นิ้วโดยประมาณนะจากหน้าตักนะจากเศียรลงมานะคะพี่จากปกบนนะคะปกบนนะ ลงมาจะหลดล่างนะคะพี่ขาอยู่ที่11นิ้วอย่างนี้เลยจ้ะที่พี่เห็นเนี่ยจ้ะ11นิ้วนะคะพี่11นิ้ว10นิ้วกว่าๆค่ะเกือบ11นิ้วนะคะพี่พระมีน้ำหนักมากค่ะพี่ขานี่ค่ะชมดูนะ พระมีน้ำหนักมากเลยนี่อยู่ในมือแล้วจะเป็นแบบนี้สูงนะคะพี่11นิ้วหน้าตักนะคะพี่5นิ้วนะคะพี่นี่ค่ะเป็นปกแบบนี้นะคะข้างหลังอย่างนี้ค่ะ นะจ๊ะพี่สวยงามจ้ะพี่นี่ใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะดินไทยแบบนี้เลยพระเก่านะคะพี่พระเก่าจ้ะพี่จ๋าดูเลยนะจ๊ะพี่ 1,800 จ้ะพี่ท่านใดชอบนะพระมีน้ำหนักดีมากเลยพี่ท่านใดชอบนะ 1,800 ค่าจัดส่งที่100นะคะพี่เป็น 1,900 จ้ะพี่พูดไวไปนะคะขออภัยนิดนึงวันนี้รีบจ้ะพี่จ๋าช้ามาก ค่ะพี่ต่อไปเป็นองค์นี้นะจ๊ะพี่นี่ค่ะ นี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้นะจะลงทองมาแบบนี้เลยสวยมากค่ะพี่ขาใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะดินไทยนะจ๊ะพี่จ้าเดี๋ยวจะวัดขนาดองค์พระอีกครั้งนะคะให้พี่ชมรอบๆก่อนเนาะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะด้านข้างนะคะพี่ขาด้านข้างนะค่ะ ด้านหลังองค์พระนะจ๊ะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านข้างนะคะพี่ขาอย่างนี้นะคะเชือกอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าได้ฐานนะจ้ะพี่เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้เนาะแต่พระ รุ่นนี้นัดได้มาใหม่นะพี่นะไม่ใช่องค์เก่านะนี่ได้มาใหม่ใหม่ๆเลยจ้ะได้มาวันนี้เองเมื่อเช้านี้เองจ้ะพี่จ๋าแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะถึงก็มาสายค่ะมัวไป ได้พระหาพระจ่ายตังค์เขาอยู่ ก็เลยช้านะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะจ้ะจ้ะ อันนั้นไม่ได้นะ600จ้าพี่จ๋านี่จ้ะ อันนี้5นิ้วนะจ้าพี่5นิ้วนะความสูงนะจ้าพี่สูงนะนัดวัดให้นะสูงนะสูงอยู่ที่ นี่จ้ะ10นิ้วจ้ะพี่จ๋า10นิ้วจ้ะ นะอยากให้ชมรอบๆองค์พระอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยชมหน้าพระใกล้ๆนะคะพี่ขานี่สวยงามค่ะสวยงามมากเลยพี่หวานฉ่ำเลยพี่ท่านใดซื้อพระบูชานัดไปนะไม่มีผิดหวังค่ะพี่ห่ออย่างดีแพ็คอย่างดีค่ะพี่ขานี่ค่ะความสวยงามองค์พระนะคะพี่สวยมากจ้าพี่ชมดูนะผิวแบบนี้นะซูมให้พี่เห็นชัดๆเลยนะคะพี่ขาไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์นัดได้นะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้ค่ะนี่ค่ะใต้ฐานเป็นดินไทยแบบนี้นะคะพี่หน้าตัก5นิ้วหน้าตักนะคะอยู่ที่5นิ้วสูง ประมาณ10นิ้วถึง11นิ้วนะคะพี่ 1,800 เช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 พี่ท่านใดชมชอบแล้วสอบถามนัดมาได้นะคะพี่ต่อไปนะคะไปเร็วหน่อยนะคะพี่วันนี้มาสายนะ จ้ะต่อไปนะเป็นนี่จ้าพระโปรโมชั่นองค์ละ300คู่ละ500องค์ละ600คู่ละ 1,000 จ้ะเน้นย้ำไว้ก่อนเพราะอะไรกันตัวเองลืมจ้ะ พี่ชมขุนแผนก่อนจ้าขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ องค์นี้นะเป็นองค์สีนาคนะถ้าพี่ท่านใดยังไม่ได้นะคะค่ะพี่ขามีนัมเบอร์เลข3นะจ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นจ้าพี่300เท่านั้นจ้ะ300นะคะพี่องค์ที่1นะคะพี่ต่อไปเป็นองค์ที่2ค่ะองค์ที่2นะคะไม่ได้ใส่ถุงไว้ค่ะ มัดไม่ว่างค่ะพี่เลยไม่ได้เก็บอย่างนี้นะคะตะกรุดปราบมารค่ะหรือตะกรุดมหาปราบค่ะด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ จ้าพี่วันนี้ขายดีแต่เช้าเลยนะจ้าพี่ขออภัยนะคะช้าไปหน่อยจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ค่ะลูกค้านะคะทักเข้ามานะรอนัดแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวนัดไลฟ์เสร็จนะนัดจะบอกรายละเอียดพี่ทางไลน์เลยนะจ้าพี่ที่ตอบช้าไม่ใช่อะไรนะนัดป่วยจ้ะเมื่อคืนนอนแต่วันเลย นะคะพี่ขานะตอนนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะ ตะกรุดมหาปราบนะคะพี่ขา300เช่นกันค่ะพี่300เช่นกันต่อไปนะคะพี่ชมองค์นี้เลยจ้ะองค์นี้นะ ใส่ถุงไว้ <laughs> กลัวหน้าพระชำรุดค่ะพี่บางทีทำไม่ทันเนาะต้องขออภัยด้วยค่ะพี่ขาต้องติดไว้แบบนี้ข้างหลังเป็นตะกรุด4ดอกนะคะพี่พร้อมชายจีวรนะค่ะพี่300เช่นกันจ้ะต่อไปนะคะพี่ขา ต่อไปนะคะพี่นี่เป็นนี่จ้านี่จ้า เขาเรียกอะไรขุนแผนนะคะพี่หลวงปู่ทิมเนาะข้างหลังเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นปิดตาจ้า300เช่นกันนะคะพี่300เช่นกัน ต่อไปนะจ๊ะพี่ไฟมันกระพริบ นี่จ้ะองค์ลอยจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อว่านจำปาสักนะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้โปรโมชั่นให้พี่ๆนะคะคืนกำไรพี่ๆนะคะ300เท่านั้น ต่อไปนะคะพี่ขานี่จ้า เป็นนี่จ้ะอาแปะลงสีค่ะพี่ขาแปะลงสีนะก็300เช่นกันจ้ะพี่พี่ท่านใดชอบนะคะ300เช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนค่ะขุนแผนนะข้างหลังเป็นนี่จ้ะเดี๋ยวนัดชมดูให้นัดดูดีๆก่อนนะพี่ข้างหน้าเป็นขุนแผนแบบนี้นะคะ ข้างหลังเป็นนี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ300จ้ะพี่300นะองค์นี้300นะจ๊ะพี่จ๋า300จ้ะด้านข้างเป็นแบบนี้เนื้อสวยดีนะคะพี่300ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะนี่จ้า หนุมานค่ะหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่จ้ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่อย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะมี number เป็นเลข3นะมีชายจีวรนะจ๊ะพี่จ๋า300จ้ะต่อไปเป็นนี่จ้ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะองค์นี้เลี่ยมเหลืองนะคะพี่เนื้อออกอัลปาก้านะยันตารางนะอย่างนี้นะจ๊ะพี่เลี่ยมเหลืองนะจ๊ะนี่ยันตารางนะองค์นี้300จ้ะพี่จ๋าถ้าถามว่าอ้าวทำไมราคาไม่เท่ากันไม่เท่ากันหรอกค่ะพี่แล้วแต่รอบเหมาได้นะคะพี่อันนี้คือกำไรให้ลูกค้า300ได้ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะเป็นปิดตาองค์นี้จ้ะพี่จ๋าได้มาใหม่นะองค์นี้นะเพิ่งได้มานะจ้ะได้มาใหม่นะ ด้านข้างเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่300เช่นกันจ้าพี่300เช่นกัน ต่อไปนะคะพี่เป็น ไม่ทราบที่พี่ค่ะ พี่ชมดูนะนี่ค่ะไม่ทราบที่เลยจ้ะ เก่าๆแบบนี้ชัดไหมคะพี่ขานี่เก่าๆแบบนี้นะ พี่ชมดูนะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋า จ้ะด้านข้างด้านหลังนะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ค่ะ300 บาทเช่นกันจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นเลี่ยมนะคะพี่ขาเลี่ยมนะอย่างนี้จ้ะ ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะจ้ะ จ้ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะไหนดูซินี่อย่างนี้นะ ค่ะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา300เท่านั้นจ้า300นะของนะคะพี่มีราคาสูงราคา มีราคาสูงราคาต่ำลงมานะคะพี่แล้วแต่นะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมขายพระราคาไม่เท่ากันไม่เท่ากันราคาพี่ต้นทุนไม่เหมือนกันนะคะแต่ละครั้งนะอันนี้300นะจ๊ะพี่จ๋า300นะจ้ะ อันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อน้อยนะคะพี่หาใส่กรอบมาแบบนี้นะกรอบของทางร้านนี่แหละค่ะนัดใส่ไว้คืนกำไรให้ลูกค้านะคะพี่300เช่นกันจ้ะพี่300นะองค์นี้300จ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดองค์ลอยจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดองค์ลอยนะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่องค์ลอยเขาเรียกอะไร พิมพ์พระล่อนะคะพี่ลงทองแบบนี้นะคะ300จ้ะพี่จ๋า300นะคะจ้าพี่จ๋า300จ้าเมื่อวานนัดป่วยค่ะพี่ก็เลยนอนแต่หัววันเลย จ้าต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่จ้า เรียกอะไรอ่ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ300 บาทจ้ะถ้าพี่ท่านใดทราบที่นะ300 บาทจ้า ต่อไปเป็นองค์นี้จ้ะพี่จ๋าองค์นี้ เท่ากันจ้ะพี่ราคาเท่ากันเลยจะไม่ทราบที่นะคะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้300 บาทเช่นกันค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่300 บาทเก่ามากก็ไม่ทราบที่ด้วยต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมอย่างนี้นะจ๊ะพี่เลี่ยมเปิดอย่างนี้นะค่ะพี่300 บาทเช่นกันค่ะพี่300 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ มเหสวนจ้ะมเหสวนนะคะได้มาแบบนี้นะ300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาท ต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตานี่จ้ะนี่จ้า นี่จ้า300 บาทนะคะพี่ค่ะ300 บาทใต้ฐานเป็นแบบนี้ ค่ะพี่300 บาทนะจ๊ะจ้ะ นี่เป็นพิมพ์เขียดนะคะพี่หาพิมพ์เขียดนะ จะไม่ค่อยได้มาค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ ไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาบางทีภาพมันเบลอเนาะ เนี่ย นี่จ้ะพี่300 บาทจ้า300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ค่ะพี่ต่อไปนะคะเป็นผงกระดูกผีค่ะวัดโพธิ์ท่าเตียนนะเลี่ยมมาแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้ะ อย่างนี้เลยจ้ะ300 บาทนะ จ้ะพี่จ๋า300 บาท ต่อไปนะคะพี่ขา เป็นนี่จ้ะ บุหนังค่ะพี่ขาบุหนังได้มาแบบนี้นะ ค่ะพี่300 บาทเช่นกันค่ะบุหนังนะ300 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็น นี่จ้ะอ๋อเป็นปิดตาจ้ะพี่จ๋าปิดตานะองค์นี้ไม่ทราบที่เลยเช่นกันค่ะพี่300 บาทค่ะพี่ค่ะ300 บาทนะพี่ค่ะพระโปรโมชั่นนะองค์ละ300พี่รอแป๊บนั้นยังเหลืออีก เดี๋ยวเราไปกองรวมกันเดี๋ยวจะลืมพี่ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะลืมเองพี่นี่อ่ะ ชมนี่ตะกรุดปราบมารนะคะพี่นี่ตะกรุด นะคะหลวงพ่อปู่ทิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 ดอกนะคะพี่มี7 ดอกนะจ้ะจ้ะเลี่ยมแดงแบบนี้นะคะ300จ้ะพี่300นะคะพี่หา ไม่ใช่อะไรค่ะเดี๋ยวนะจะลืมเวลาไลฟ์แล้วก็จะลืมค่ะพี่ ค่ะพี่หา ต่อไปนะคะพี่ <coughs> ชมหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ต่อไปพระโปรโมชั่นองค์ละ600นะคะพี่คู่ละ องค์ละ600 องค์ละ600คู่ละ 1,000นะคะพี่นี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่ สวยงามแบบนี้นะนี่จ้ะพี่จ๋านี่ พี่ชมพี่ชอบนะ นี่จ้ะพี่ปู่ทวดนะนี่อย่างนี้เลยจ้ะพี่ด้านข้างนะด้านหลัง600จ้ะพี่600จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ600 บาทจ้าพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่หาหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะพี่ชัดไหมนี่หลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ด้านข้างนะ แป๊บนึงนะคะพี่ค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา หลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาหลวงพ่อเดิมนะจ้ะพี่ดูได้เลยนะพี่หลวงพ่อเดิม ถ้าพี่ท่านใดชอบนะ วันนี้นะแป๊บนึงนะคะพี่ นัดปรับกล้องก่อน นี่จ้ะชัดแล้วเนาะจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะพี่600 บาทนะด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะ หลัง ค่ะพี่ต่อกันเลยนะคะพี่หาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เดี๋ยวนัดปรับภาพให้หน่อยภาพมันไม่ชัดวันนี้ไม่ทราบเป็นอะไร ค่ะพี่ชัดแล้วนะคะพี่ขาหลวงพ่อเดิมนะนี่จ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะแป๊บนึงนะคะพี่ ค่ะพี่ขาต่อเลยนะคะขออภัยนะพอดีภาพมันไม่ชัดอะค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังองค์พระนะคะพี่ขานะ ดูทีเนาะมันชัดไหม ชัดแล้วนะคะพี่ขานี่ค่ะชัดเนาะจ้ะใต้ฐานองค์พระนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะมีรอยจานหน่อยๆนะคะพี่เห็นไหมจ้ะ600 บาทนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้600 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินนะ ค่ะพี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่สวยงามนะจ้ะพี่จ๋านี่มีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะพี่นี่เนาะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ600 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งค่ะพี่ขานี่ค่ะ แบบนี้นะคะพี่นี่อย่างนี้นะด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างนะด้านหลังนะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะ600 บาทนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อเงินนะสวยนะคะพี่พิมพ์พิตานะสวยมากเลยค่ะ600 บาทต่อไปนะคะพี่ขานี่ค่ะชมนี่ค่ะนี่ก่อนดีกว่าหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่หลวงปู่เอี่ยมนะนานๆได้มานะคะพี่ขานี่ค่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะด้านหลังนะคะรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ใต้ฐานนะมีคำว่าปู่เอี่ยมนะถึงทราบว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทเช่นกันนี่ภาพไม่ชัดนะคะพี่ขอภาพทางไลน์ได้นะคะพี่ขา600 บาทเช่นกันค่ะวันนี้กล้องเป็นไรไม่ทราบค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่ นี่จ้า หลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิม ตลับฝีผึ้งหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นี่สวยไหมคะ ชัดแล้วนะคะพี่ขานี่ชัดแล้วนะตลับฝีผึ้งหลวงปู่ทิมค่ะแป๊บนึงนะนัดปรับก่อน นี่กล้องเป็นไรไม่ทราบค่ะนี่ค่ะ ชัดแล้วนะคะพี่ ค่ะตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะคะพี่700 บาทนะนี่700 บาทนะคะพี่ จ้ะ17นะ700 บาทเป็นของหลวงปู่ทิมนะต่อไปเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่อย่างนี้จ้ะ มีฝาปิดแบบนี้จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เป็นเวสสุวรรณนะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่อย่างนี้นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ขานี่จ้ะ มีปิดอย่างนี้เลยจ้ะพี่700 บาทนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลย700 บาทนะจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่จ้าเป็น หนุมานหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นี่เลี่ยมมาสามห่วงแบบนี้เป็นเนื้อทองแบบนี้นะจ๊ะพี่คล้ายๆแบบทองดอกบัวแบบจ้ะพี่จ๋าอย่างนี้แล้วเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานี่ค่ะ700 บาทเช่นกันค่ะพี่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ขานี่ เป็น กามช้างแกะพระพุทธค่ะพี่ขา หลวงพ่อเดิมนะคะพี่700 บาทเช่นกันค่ะพี่700 บาทนะคะ กามช้างแกะพระพุทธนะคะต่อไปเป็นกามช้างแกะปิดตาค่ะพี่ขานี่กระดูกกามช้างนะคะแกะปิดตานะคะพี่สวยงามแบบนี้เลย ค่ะ700 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา700 บาทเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นพระหูยานลพบุรีค่ะพี่ขานี่700 บาทนะจ๊ะพี่ เนื้อออกสนิมแดงเนาะ700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่จ้ะพี่จ๋า เป็นนี่จ้ะพระร่วงจ้ะพี่พระร่วงนะคะพี่จ๋า พระร่วงนะนี่เนื้อแบบนี้นะคะพี่เป็นแบบนี้นะ700 บาทเช่นกันค่ะพี่700 บาทนะคะพี่ขา ต่อไปนี่จ้ะพี่เป็นเขาเรียกอะไรอะพี่ พระพุทธเหรอคะพี่ใส่กรอบมาแบบนี้จ้ะพี่พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขา700 บาทจ้า700 บาทต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่ค่ะเหรียญทองฝาบาทหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเหรียญนี้เลี่ยมมาพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่700 บาทเช่นกันค่ะปี02นะคะพี่หลวงพ่อกวยเนาะค่ะพี่ค่ะ700 บาทจ้ะแล้วก็ตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้เป็นที่ไหนนะไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าพี่ท่านใดชอบนะ700 บาทจ้ะ นะคะพี่700 บาทจ้า ค่ะพี่ขาพระโปรโมชั่นนะคะ องค์ละ500องค์ละ600คู่ละ 1,000 องค์ละ300คู่ละ500นะคะพี่ขาต่อไปเป็นนี่จ้ะล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นี่องค์นี้นะจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลย พี่ชมพี่ชอบนะพี่ทักนัดได้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า700 บาทสำหรับล็อกเก็ตนะคะพี่สำหรับล็อกเก็ตนะ700 บาทจ้ะพี่จ๋าอย่างนี้เลย ได้พร้อมกล่องนี้เลยค่ะพี่700 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ วัวธนูนะคะ พี่หลวงพ่อน้อยนะจ้ะพี่จ๋า700 บาทเช่นกันจ้ะ700 บาทเช่นกัน จ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ พระขุนแผนจ้ะพี่จ๋านี่อย่างนี้นะ ได้มาแบบนี้นะ ใส่กรอบแบบนี้นะคะ พี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า700 บาทเช่นกันแต่พี่ท่านใดเช่าบูชาไปนะนัทจะใส่ห่วงให้นะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 117 นะคะนัทก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ